จิ๋วไอ้จิ๋วต้องเก็บคือไอ้เหี้ยกล้อง
อือหือดู ดูดิโอ้โหดู
ตบหน้ากล้อง เจอแล้วหนึ่ง
หน้าก็ เจอแล้วโอ้โหระเบิดโอ้โห
ขอระเบิดนิดนึงทิ้งไป
กวนปีนกวนปีนโอ้ยโอ้โหดู อย่ามามองมือถืออีก
เอาพี่จิ๋วก่อนเลย เอาพี่จิ๋วก่อนเลยละกัน
อย่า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 
โดนบอกเลยพี่จิ๋วอะ
ไม่โดนไม่โดน
อุ้ยโอ้
โดนแน่
อุ้ย
นี่ไง ชิบหายอะเว้ย เอ้า โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยดู
เอ้ยรอด
เอารอดเว้ย เฮ้ยเกือบตายเกือบตาย
ตายพี่จิ๋วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตาย
โอ้โหกูว่าแล้ว เฮ้ยเรียกอะไรยังไม่ได้เสียสมาธิอีกโอ้โห
เดี๋ยวเขาจะป่านนี้เดี๋ยวกลับแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปรีบร้อน อัดคลิปอยู่อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งรีบร้อนเลย อย่าเพิ่งรีบร้อน โอ้โห อะไรวะอ๋อไอหัวกะโหลกเนี่ย โอ้ย เอ้ย อือหือ เหลือเหลือเอ้ยอะไรวะโอ้โหวิ่งเร็ว อยู่ดีๆก็ปิดกันโดยไม่ได้นัดหมายชิบหายแล้วโอ้โห
อ้าวใครตาย
โอ้โหตายห่าเลย
ได้แต้มเลย
ได้แต้มได้แต้มแล้วได้แต้มแล้ว
ไอ้จิ๋วได้ศูนย์
<laughs> แม่งได้ศูนย์หมดเลย ลงใน YouTube แม่งเลย
ได้ระเบิดแล้วอันหนึ่ง
โอ้ยโอ้โหไม่ได้ระเบิดว่ะไม่ได้ของ เฮ้ยไม่ได้คะแนนไม่ไม่ได้ของอีกไม่ได้ของไม่ได้ของ โอ้โหดู
เอ้า
อีเหี้ยเอ้ยปิดกัน
อ้าว อะไรอ่ะ
โอ้โหว่าแล้วก็ไม่ได้คะแนน ไม่ได้คะแนนนี่โอ้จังหวะนี้ดู
เอาเลย
ทุเรศว่ะ
เก็บพี่จิ๋วก่อนเลยจังหวะนี้
เสร็จ จะเสร็จทำไมอ่ะ
เก็บพี่จิ๋วก่อนเลย
จะเก็บห้าอ่ะ นี่อย่าเอาฉบับเกมเมื่อปากมากันดีกว่า
พี่จิ๋วก่อนเลยอะ เก็บพี่จิ๋วก่อนเลยจังหวะแรก นี่อะเก็บก่อนเลย
โอ้โหดูเฮ้ย
ร้อยพี่จิ๋วตายหนึ่ง
ชิบหายแล้ว โอ้โห
ตายไปหนึ่ง
ใครตายวะ
พี่จิ๋ว
<laughs> ตายห่า
ทันทันโยเฮ้ย
โอ้ย ระวังกล้องมันจะแพนิค
เฮ้ย
ดูโอ้โหจังหวะนี้ฮะ เนี่ยนึกว่าอีสปอร์ต อุ้ย เดี๋ยวไอ้ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินดู คะแนนใคร <coughs> เอ้ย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 ดูโอ้โห
<laughs> เกลือ
ไอ้แดงเดสมอลเล่ไปแล้วนี่
<laughs>
เดสไปแล้วไอ้แดง
ตรวจสอบเฮ้ยตัวข้าวว่าไง
อ้าวสองต่อสองเลย
ดูขาวไม่เอาอะไรเลย
ตัวข่าวไม่ได้เลยเลยอ่ะ
ได้แต่อย่างเดียว
<laughs> เฮ้ยชิบหายได้ระเบิดวะเนี่ย โอ้ยกระสุนยาเพิ่ม อ๋อมันหนึ่งว่ามันชอบอ่ะเอ้ย เย้ ได้ของแล้วเว้ย
ได้ก็เอาไปสิ ได้ก็เอาไปสิ
เฮ้ย
เอ้า
อือหือ
ได้ก็เอาไปสิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยดู
ได้ก็เอาไปสิ
โลภมาก
โลภมาก ลาหาย
<laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยดู
โลภมาก
กล่าวหาว่าโลภมากอีกกู
อยากได้ของ
อือดู
ผิด
โอ้ยวิ่งเร็ว ดูดิทำเป็นเล่นไป
อือน่ะ
นี่แย่งของ
อือน่ะ
ศึกชิงแย่งของวันนี้เอ้ย
อือน่ะ
เชี่ยเอ้ยดู โอ้โห ไอสัตว์เอ้ยกว่าจะได้วิ่งเร็วว่าเสือกปลายหาย
มองเทงไปแล้ว มองเทงมองเทง
สีมองเฮงไปให้กู โอ้ยโอ้โห อีกคนนี่ก็วิ่งเอาเฮ้ย หมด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  มันเก็บระเบิดอัตโนมัติด้วยเนี่ยมันมันโคตรน่าเกลียดอ่ะ เอาเฮ้ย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  เอาเฮ้ย โอ้โหดู
อี
ไอ้ยะสงครามกับระเบิดจะเกิดขึ้น ดูใครจะอยู่ใครจะไปก็บ้างฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินดู
อืมอืม
แน่รบกวนคอมเมนต์ว่าเชียร์ว่าฝ่ายแดงว่าน้ำเงินดีวะเนี่ยดู
อืม อืม
เอ้า โอ้โหเสียไอเทมเลย หัวกะโหลกเฮงซวย
อืม เฮ้ย
เอ้ย
รอดอยู่
ไว้ไงก็กูไม่ได้มอง
อืม
นั่น
ระเบิดปล่อยเองได้ไง
ใช่เหรอ
เออว่ะระเบิดน้ำมันมัน มันน่าปล่อยระเบิดเองได้อ่ะ
อ่าสี่แล้วศูนย์
อ้าวจะแมทแมชพอยต์อ่ะ
ศูนย์สองสี่
อยู่ว่าไงคะแนนได้
ไม่มี
ไม่มี
<laughs> ไม่มีของอะไรไม่ไม่ไม่ได้คะแนนอ่ะ
ก็มา
เอ้ยก็มาดิ
เฮ้ยเกือบแล้ว นะมีของบ้างยังเนี่ย ไม่เจอของเลย
ไอ้ห่าเอ้ยไม่เจอของ
อยากโดนหรือไม่ <laughs> อยากโดน
เฮียเอ้ยดู
อยากโดนหรือไม่
ไอสัตว์เอ้ยโอ้โหปลายหาคาหลุมอีก
จัดการไปหนึ่งเป็นไงล่ะ ไอแสบ
แสบเฮียอะไรก็เสือกปลายไอ้ระเบิดอะไรก็ไม่รู้
ไงล่ะไอแสบ
โอ้โห
เฮ้ยจะระเบิดแล้วเว้ย
ชิบหายโอ้ดูดูดู
เฮ้ยลุงเป๋วิ่งช้าอุ้ยเออ
นั่น
หลงกล
ไม่ต้องไปก็ได้ลูกยิบทรงอ่ะไปกับอยู่กับพวกน้าเป็ดเอาเหงา
เออได้อ่ะวันนี้ไม่ไปอ่ะงดดีกว่า
เออแม่อยู่กับน้องอะ
เออก็นั่นน่ะสิ <laughs> ชวนเล่นเกม
โควิดมันระบาดอีกแล้วไม่อยากให้หนูไป
โอ้ไม่อยากไปอ่ะมันกลัว ไอ้หมอนใบกลมๆไม่อยากคืนมันกลัวระเบิดไอ้ระบาดซ้ำก็ซ้ำโอ้ยซ้ำเปิมอะ
โอ้โห
เฮียแล้วกูโอ้โหย
เรียบร้อย จัดไปหนึ่ง
ไอ้ควายเอ้ยดู อะไรวะ
อย่าหลงกล เรียบร้อยเอาเฮ้ย
เอ้ยโอ้ย
เอาเฮ้ย
ยังไม่ได้ทันได้อธิบายเลย
เป่าเฮ้ย
ดู
เป่า
ปังคนปังเล่นนะปังกันวางระเบิด ทุกซอกทุกมุม
เป่าเฮ้ย หลบไปอยู่
โอ้โหดูดิมันเนื้อสงครามกับระเบิด
เอาระเบิดไป Bomberman
แถมโอ้ย Bomberman ภาคสองเนี่ย เอ้า ไอไอภาคสุดท้ายของโอ้ย
ระวังระเบิดเอง
เชี่ยเออปลายห่า
ระเบิดปล่อยมา
อ่ะ จบคลิปหรือเปล่าเนี่ยจบแล้ว
จบแล้วไอ้จิ๋วไม่ได้เหี้ยอะไร